นี่เป็นพระเอกเต็มตัวเลย
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่หม่ำเป็นครั้งแรกด้วยนะครับดีใจที่เรื่องนี้จะ ไม่เหมือนกับทุกๆงานที่เคยทำมาก็คือการได้ ใช้ภาษาบ้านเกิดครับได้พูดภาษาอีสานทั้งเรื่องเลยก็ดีใจ แล้วก็ได้มาถ่ายสถานที่จริงก็คือนครพนมด้วย ตัวเราเองเราอยากทำให้ สะท้อนความเป็นมาของคนอีสานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ อยากได้คนไทยให้คนไทยได้ดูหนัง ในอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่เคยได้ทำครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับ
อ่ะง่ายไหมคะการพูดภาษาอีสาน
หรือว่าทางเราเลย
ในหนังเข้าทางเรา
จริงๆผมพูดได้อยู่แล้วครับแต่ว่า
ไม่ได้ใช้
พอมันต้องใช้ทั้งเรื่องครับบางทีมันก็มีบ้างที่ตกใช่ก็ได้โค้ชก็คือพี่หม่ำนี่แหละครับเป็นคนคอยพูดถ้าเวลาที่เราพูด อีสานไม่ชัดพี่หม่ำก็จะคอย มาบอกว่าเอ้ยคำนี้มันต้องพูดยังไงอะไรเงี้ยครับก็
เห็นพี่หม่ำบอกมีมุกสดๆเรารับยังไงตั้งท่ายังไงหรือว่า
เยอะมากเลยครับ ต้องเปิดสมองดีๆครับเพราะว่า ในแต่ละซีนในแต่ละฉากมันเพิ่มขึ้นมาตลอดเลยครับมันไม่เป็นไปตามบทคือพี่หม่ำแกนึกอะไรออกแกก็จะใส่เข้ามาเราก็มีหน้าที่ที่ รับสารจากพี่หม่ำมาแล้วก็มาถ่ายทอดออกมาเป็นตัวละครนะครับ
ทำการบ้านเรื่องมุกสดไหมคะ ต้องเตรียมตัวมาพร้อมไหมคะ
เยอะเหมือนกันนะครับ คือการเตรียมตัวมันเตรียมตัวในเรื่องของ character ของเซียนครับว่าเป็นคนยังไงทรงผมแบบไหนลักษณะนิสัยเป็นยังไงอดีตของตัวละครตัวนี้เป็นยังไงแต่ว่าในเรื่องของมุกสดมันเตรียมตัวไม่ได้ครับมันไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างในแต่ละวันอยู่ที่พี่หม่ำเลยครับ
อืม รับทันไหมคะมุก
ทันนะครับก็ทันอยู่ครับครับ
อย่างพอเราเล่นหนังคนจะคาดหวังโตโน่ต้อง100 ล้านเรากดดันนะ
เอกร้อยล้าน
ไม่กดดันครับไม่กดดันเพราะว่า ตัวผมเองไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าเป็นหนังนะครับเราก็ทำให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้โดยที่ความตั้งใจของเราก็คืออยากให้คนดูนะมีความสุข นะครับถ้าผมทำเต็มที่แล้ว ก็อยู่ที่คนดูแหละครับว่าแฟนๆจะชอบไหมครับ
ค่ะพี่โน่ขอเข้าอีกเรื่องหนึ่งเนาะล่าสุดคอนเสิร์ตน้องที่ผ่านมาไปเป็นแขกรับเชิญ
ครับ ครับ ครับ
เราบอกมีทุกอย่างแล้วมีบ้านมีรถมีอะไรทุกอย่าง
คอนเสิร์ตไหนครับ
ลิด
ลิ
ผมไม่ได้พูดในคอนเสิร์ตนิดนี่ผมพูดในคอนเสิร์ต
ส
หมายถึงว่าลองไปเล่น
ผม
อ่ะคอนเสิร์ตตัวเองนั่นแหละ
คอนเสิร์ตมาอะไรอย่างงี้
อ๋อ
แล้วมีคนเขาเอาแคปชั่นมาลงว่ามีครบทุกอย่างแล้วเหลืออย่างเดียวก็คือ ยังไม่มีคนรู้ใจเกี่ยวกับความ
ความรัก
ครับ
รักอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้คือ คนก็แซวว่าเป็น
เป็น
ตอนนี้พร้อมเปิดใจแล้วหรือยัง
ลองแบบ
ยังหรอกครับ ตัวผมเองผมคิดว่า ให้เวลามันเป็นตัวบอกดีที่สุดนะครับตัวเราเองเรา ตอนนี้งานก็เยอะมากครับกำลังสนุกกับการทำงานนะครับก็ คิดว่าไอ้เรื่องความรักมันจะเข้ามาตอนไหนจะเจอตอนไหนเนี่ย ให้เวลามันเป็นตัวกำหนดของมันเองครับตัวเราเองเราไม่ได้ไปโฟกัสไม่ได้ไปสนใจเท่าไหร่
อ๋อนั้น
แม่ว่าไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
โสดแม่ว่าจังไหน
คุณแม่ก็มีความสุขครับอย่างละครที่เพิ่งจบไปกามเทพซ้อนกลแม่ก็ดีใจครับทุกคนก็มีความสุขกับการทำงานแต่ในเรื่องของความรักผมว่ามันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติแต่เราไปกำหนดมันไม่ได้หรอกว่ามันจะเข้ามาตอนไหน
อย่างวันนั้นที่เราพูดไปมันเป็น feeling หรือว่าเป็นการ entertain คนดูอะไรอย่างนี้
พูดขำๆนะครับพูดขำๆแต่ว่าพอดีในงานนั้น มีแฟนๆเขาตะโกนมาว่านิชาไงเราก็เลยได้พูด
เป็นคู่จิ้นอะไรประมาณ
ใช่ครับเราก็เลยได้พูดว่า ก็ได้พูดตามความจริงที่มันเป็นไป
เหมือนคุณแม่ happy ที่เรา เหมือนคุณแม่ happy ที่เราแบบโสดอย่างนี้หรือเปล่า
แป๊บนึงแป๊บนึงขอไฟหัวไฟหัว
ครับ
โอเค
อ่ะต่อเลยคุณแม่
happy
happy ที่เราโสดหรือเปล่าคะ
คุณแม่ happy เราโสดไหมผมว่าแม่น่าจะ happy นะครับ
แล้วเรา happy ไหมครับที่เราโสด
แล้วเรา happy ไหมคะที่เราโสด
ไม่น่านะดูหน้า
อยากโสดอยู่หรือเปล่า
จริงๆตัวเราเองเรา ผมอายุเยอะแล้วครับหมายถึงว่าในความรู้สึกผมก็30แล้วจะ31แล้ว ตัวเราเองเราไม่ค่อยจะสนใจนะครับว่ามันจะมีหรือไม่มี เพราะว่า งานก็หนัก ครับตัวเราเองเราอยากจะทำสิ่งที่มีอยู่ให้มันดีที่สุดนะครับตอนนี้หน้าที่ของผมคือทำให้คนดูเขามีความสุขทำให้แฟนละครทำให้แฟนเพลงมีความสุขส่วนในเรื่องส่วนตัวของผมเองน่ะ ผมไม่ไปกำหนดมันแล้วแต่เวลามันจะเป็นไป คนไหนเขาดีด้วยเราก็ดีให้ครับใครใช่ไม่ใช่เวลาเป็นตัวบอกเองครับ
ถ้ามี
มีเฉียดเฉียดมาบ้างไหมคะแบบว่าทำงานเจอเจอ
ยังหรอครับผม ยังหรอครับ
แต่คนจับตาความรักเราเยอะเหมือนกันพี่ต้องมอง
เฉียดแล้วก็เลยไหม
เป็นเรื่องธรรมดาเลยครับเพราะว่า มันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับแล้วก็ สังคมก็อาจจะอยากรู้เรื่องพวกนี้ครับแต่ว่าส่วนตัวเราเองเรามองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา นะครับแต่ตอนนี้พอดีว่างานมันก็หนักนะครับวันหนึ่ง ก็ งานทำงานทุกวันน่ะมันไม่มีวันหยุดนะครับเราก็คิดว่า เลยไม่ค่อยได้ไปนึกถึงมันว่ามันจะมามีตอนไหนหรืออะไรยังไงครับ
ถ้ามีครั้งต่อไปโตโน่เองพร้อมที่จะเปิด
เปิดเผยอะไรอย่างนี้
หมายถึงเปิดเผยแล้วครับ
หมายถึงว่าถ้ามีความรัก
เปิดใจเปิดตัว
ต่อไป
เปิดมา
เปิดตัวไหมคะ
ต้องมั่นใจแค่ไหน
เปิดได้นะครับจริงๆเราก็เปิดได้นะถ้าเรารักถ้าเกิดว่ามันมีอ่ะ เพราะผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ คนทุกคนก็ เป็นธรรมดาของมนุษย์นะคนทุกคนก็อยากจะมีแฟนคนทุกคนอยากจะมีความรักไม่มีใครอยากอยู่ตัวคนเดียวหรอกครับแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวผมมีเพื่อนผมมีวงผมมีงานที่มันกำลังท้าทายเราอยู่ครับว่าเราจะไปได้ ถึงไหนเราจะทำยิ่งเราเก่ง ยิ่งเราพัฒนาตัวเองได้คนดูก็จะยิ่งมีความสุข นั่นคือสิ่งที่ผมโฟกัสนะครับแต่ในเรื่องของความรัก ผมเจอมาเยอะแล้วครับ ดังนั้นแล้วแต่มันจะเป็นนะครับตัวเราเองเราไม่ได้จะไป คิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกเรื่องอะไร
เจอมาเยอะมันทำให้ต้องคิดเยอะขึ้นมากไหมหมายถึงคิดเยอะในการที่คนนี้ยังไงวะ
พิจารณามากขึ้นอะไรเงี้ย
แบบคบหาดูใจอะไรอย่างเงี้ยก็
คือความรักสำหรับผมมันเป็นสิ่งที่สวยงามตลอดนะครับไม่ว่ามันจะ
จะเป็นยังไงก็แล้วแต่
ใช่ไม่ว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไงก็ช่างนะมันมีช่วงเวลาที่น่าจดจำเสมอแต่ว่า ในช่วงนี้มันอยู่แบบนี้มันก็โอเคดี
คือตอนนี้มันมีความสุขแล้ว
มันก็มีความสุขแต่เราก็ไม่รู้หรอกอนาคตถ้ามีใครเข้ามาเติมเต็มเราถามว่าเราตัวคนเดียวเรา เหงาไหมมันก็อาจจะมีบ้างแหละแต่พอดีงานก็เยอะเรื่องให้คิดเรื่องไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นหนังไม่ว่าจะเป็นละครไหนจะต้องโปรโมทหนัง ส้มพักเสี้ยนอีกนะครับมันก็เยอะพอแล้วครับตอนนี้ไหนจะล่องเล่นเกมอีกครับ
เรามีล็อกสเปคไว้บ้างไหมคะพี่
ติดเกมครับตอนนี้ครับ
มีล็อกสเปคไว้บ้างไหมคะตอนนี้
ล็อกสเปคเหรอครับ
แล้วคนที่เข้ามาจะเป็นคนแบบไหนอะไร
อดทนครับผม
อดทนกับอะไรของเราคะ
อดทนกับโตโน่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อดทนกับทุกอย่างนะครับ
คืออยากเป็นเมียพี่โน่ต้องอดทน
อดทน
ที่จะเจอ
ต้องเป็นอดทนเลยนะเป็นเมียผมเนี่ย
อดทนยังไงบ้างคะพี่โน่
อ้าว
คนเล่นเกมได้เงี้ยเหรอคะ
กับการคนถูกจับตามอง
เพราะว่าผมติดเกม
จริงเหรอเอาวีเนี่ยเหรอคะ
<laughs> ผมล้อเล่นนะคือเวลานะครับเวลาเราไม่มีแน่นอนครับเวลาเราน้อย ไม่รู้สิครับปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าพี่ใช่เราก็ไม่ได้ไปกำหนดว่าสเปคเรามันจะต้องเป็นอะไรยังไงหรอกครับเป็นคนดีรักเรารักครอบครัวเราก็พอแล้วครับ
โอเคขอบคุณค่ะ